งานซ่อมบำรุงแอร์ไฮเออร์นะครับไอเนี้ยเครื่องนี้กระพริบ ไฟที่บอร์ดกระพริบ18 ครั้งนะครับ ตรวจเช็คเบื้องต้น เป็นที่ตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ คล้ายๆว่าคอมเนี่ย ไม่มีแรงอัดเหมือนลิ้นคอมมันแตกนะครับ ถ้าเปรียบเป็นปั๊มน้ำก็คือไอตัวใบพายมันสึกมันก่อนนะครับ มันไม่สามารถที่จะปั่นน้ำส่งไปให้ได้ อันเนี้ยคอมเพรสเซอร์ก็เหมือนกันนะครับ ไม่สามารถที่จะอัดน้ำยา ให้ไปให้กลับได้นะครับ ก็เลยขึ้นกระพริบ 18 ครั้งนะครับ อันนี้นะครับไฮเออร์นะครับ อันนี้ก็คือคอมลูกที่เราจะเอามา ลอง test ดูว่า คอมเพรสเซอร์มันเสียจริงไหม เคสนี้กระพริบ 18 ครั้งนะครับ เดี๋ยวรอประมาณสัก 5 นาทีคอมสตาร์ทครับ ครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์เริ่มทำงานแล้วนะครับ ไฟได้จ่ายมาแล้ว อันนี้พัดลมหมุนนะครับ คอมครับ อันนี้ด้านอัดนะครับ ด้านดูดนะครับ อันนี้ก็ถ้า ช่างท่านใดไปเจอนะครับ พัดลมหมุนแป๊บหนึ่งแล้วหยุดนะครับ ให้เปิดฝาบอร์ดตัวนี้ดูนะครับ เปิดฝาบอร์ดตัวนี้นะครับ เปิดฝาบอร์ดตัวนี้นะครับ เปิดฝาขึ้นมานะครับ และมันจะมีไฟ LED อยู่ช่องนี้นะครับ ให้นับนะครับ ตัวนี้กระพริบ 18 ครั้งนะครับ ช่องนี้นะครับ กระพริบ 18 ครั้งแล้วเราก็มาดูโค้ดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้การันตีได้เลยนะครับ ว่าเป็นคอมเพรสเซอร์ชำรุดนะครับ ของไฮเออร์นะครับ ของไฮเออร์แต่เป็นยี่ห้ออื่น อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือใช้งานได้ครับ หาคอม มาเปลี่ยนก็ใช้งานได้เลยครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวมีสาระดีๆอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาแนะนำแล้วก็เพิ่มเติมอีกครับ ขอบคุณครับ